สวัสดีครับผมเอกพงษ์รสนักร้องลูกทุ่งหมอลำสไตล์อินดี้ อันนี้คือ ศาลเจ้าแม่ ไทรงามนะครับพี่ วันนี้เป็นอย่างบุญนะครับนี่พี่ชาย นะครับเป็นคนดูแลที่นี่ ให้โอกาสผมเอกพงษ์รส
ปลูกเจ้าแม่
ปลูกต้นไม้ให้เจ้าแม่เนาะ
ครับ
เพราะว่า
ปลูกต้นไทรนั่นแหละ
ครับเก่าเก่าไปใหม่มานี่ครับที่หักโค่นลงนะครับที่ แก่ตามกาลเวลานะครับ อันนี้ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้จนกว่าจะพังลงใช่ไหมครับพี่
ครับ
โอ้
ไม่มีใครกล้านั่นหรอก
ต้องธรรมชาติอย่างเดียวใช่ไหมครับผม
ครับครับ
อันนี้ผมเป็นคนปลูกนะครับต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งสองต้น สามต้นนะครับผมปลูกเอง อันนี้ผมปลูก สี่ต้น ห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้นพี่น้องเอ้ยปลูกแบบไม่ได้คิดนะครับ ผมปลูกแบบไม่ได้คิดเลย ตรงกับชีวิตผมเลยนะครับ <laughs> 9 ต้นพอดีนะครับ โอ้โหเป็นบุญอย่างมากนะครับพี่เขาบอกว่าน้อยคนที่จะได้ปลูก เลยขอปลูกขอขุดหลุมนะครับอันนี้ศาลเจ้าแม่ ไทรงามอยู่อำเภอพิมายจังหวัดโคราชสีมานะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็ search ดูใน Google หรือว่า YouTube นะครับศาลเจ้าแม่ไทรงามอยู่ที่ไหนนะครับผม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็มานะครับแล้วก็รัชกาลที่ 10 ก็มานะครับผม ได้มาเที่ยวบริเวณศาลเจ้าแม่ ไทรงามนะครับผมจะพาดูบริเวณรอบๆนะครับผมว่าสวยงามแค่ไหนนะฮะ เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริง สาธุสาธุขออนุญาตเข้าสถานีนะครับผม เป็นเรื่องจริงนะครับโอ้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเข้ามาทางนู้น นี่คือศาลเจ้าแม่ไทรงามนะครับเป็นบุญนะครับผมเอกพรหมรสได้มาปลูกต้นไทรทดแทนต้นที่ตายไปแล้วได้เสียไปแล้วนะครับ ผมจะพาบริเวณรอบๆกันแล้วกัน นี่คือธรรมชาตินะครับถามพี่ๆที่เขาดูแลสถานที่ณแห่งนี้นะครับ ไปมาดูตรงนี้ ยกมือสาธุนะครับถ้าใครเห็นภาพนี้นะครับยกมือสาธุขอโชคขอลาภขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พ่อเป็นพ่อปู่สุโธพ่อแก่ โอ้โห